รามเกียรติ์ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนุมานตีทัพพระลักษมณ์ในขณะที่พระรามกำลังเสด็จออกท่ามกลางเสนาวานรเจ็ดสิบเอ็ดสมุทรจากสองนคร ทุกคนก็ต่างได้ยินเสียงกึกก้องสะเทือนเขามรกตของกองทัพที่ยกมา พระรามจึงถามว่าพระยาพิเภกทัพที่ยกมาวันนี้เป็นทัพของอสุรีตนใด พิเภกจับยามตามนาทีแล้วทูลว่า
ขอเดชะ โยธีที่ยกมานั้นล้วนเป็นยักษ์ แต่ผู้ที่เป็นจอมทัพนั้น ข้าบาทคิดฉงนหนักหนา จอมทัพผู้นี้ไม่ใช่สุริยวงศ์ในลงกา จักว่าเป็นท้าวยักษ์ก็มิใช่ เอ เห็นจักเป็นทหารเอกของพระองค์ก็ว่าได้ อย่างไรกันนี่ประหลาดแท้ ขอให้พระลักษมณ์ยกพลออกไปดูทีเถิดพระเจ้าค่ะ
พระรามนั้นทรงคำนึงว่าชะรอยจะเป็นแผนลวงเอาดวงใจพญายักษ์ของบุตรพระพาย พระยาพิเภกจึงได้เอ่ยเป็นในเช่นนี้ แล้วพระรามก็หันมาตรัสกับพระลักษมณ์ว่า พระอนุชา น้องจงยกพลออกไปรบกับศัตรู แม้นว่าข้าศึกมีกำลัง เจ้าจงตั้งรับให้มั่นไว้รอพี่ น้องจงอย่าได้ประมาทให้เสียทีแก่พวกยักษ์ได้ พญาสุครีพท่านจงไปเตรียมพลโยธาให้แก่น้องเรา ครั้นได้สุภฤกษ์พระลักษมณ์ก็เสด็จเข้าที่สงฆ์ด้วยน้ำทิพย์ปรุงด้วยเกสรดอกบัวในเมืองอินทร์ทรงเครื่องจับพระศรแล้วเสด็จมาขึ้นรถศึกที่องค์อินทร์ถวาย เสียงปี่ค้องกลองประสานกันม้าสินทบทั้งสี่ร้องกึกก้อง วานรโห่ร้อง แล้วมาตุลีสารถีก็ขับรถทยานออกไป เมื่อทัพของพระลักษมณ์มาถึงที่รบก็ได้เห็นทัพนครลงกาตั้งเรียงรายอยู่ตามเชิงเขา พระลักษมณ์จึงมีบัญชาว่าหยุดพล ตั้งมั่นไว้รอดูทีท่าของข้าศึกก่อน หนุมานผู้ยืนรถอยู่กลางทัพได้เห็นพระลักษมณ์นำทัพมา จึงได้ถามนายสารถีว่าโลท่านแต่ก่อนที่อินทรชิตยกทัพมานั้น อินทรชิตทำเช่นไร ให้แต่ทัพหน้าเข้าชิงชัยเรือระดมตีพร้อมกันทั้งทัพใหญ่นายโลทันตอบว่า
เมื่อครั้งองค์อินทรชิตออกสงครามจะให้ทัพหลวงตั้งมั่นไว้ที่ชายป่า ครั้นเห็นข้าศึกยกมาจึงสั่งให้กองหน้าเข้ารบ พระองค์จักดูกำลังฝ่ายคู่ต่อสู้ก่อนพระเจ้าค่ะ แล้วจึงค่อยออกไปต่อกรแหลงพระศรไปทำลายศัตรู ถึงพระญาติองค์กุมภกันก็ทำมาเหมือนดังนี้กันทั้งสิ้น แต่กระนั้นฝ่ายเราก็ยังสูญเสียกำลังพลไปมากด้วยฝีมือกระบี่โยธาพระเจ้าค่ะ
หนุมานเอ่ยว่าเรายกพลมาครั้งนี้เราตั้งใจอาสาพญาทศกัณฐ์มาจับตัวสองพี่น้องรามลักษมณ์ มิให้ต้องลำบากแก่พลทหารดังเช่นที่ผ่านมาดอกตัวเราแต่ผู้เดียวจะตีทัพศัตรูให้แตกฉานเราจะจับมนุษย์สาทานไปทั้งเป็น พวกเจ้าจงรออยู่ที่นี่ไม่ต้องลำบากยากเย็นจงช่วยกันดูเล่นให้สำราญใจเราจะปราบทัพศัตรูให้พวกเจ้าดูพลมาน้อยใหญ่ต่างก็ยินดีดังได้ฟากฟ้าพากันยกมือขึ้นไหว้อวยพรให้หนุมานกันทั่วหน้าแล้วก็ถอยทัพไปตั้งตาคอยดูฝีมือของหนุมาน พระยุพราชหนุมานลงจากรถศึกแล้วโถมทะยานเข้าโจมตีทัพวานรสำแดงฤทธิ์หวดซ้ายป่ายขวาตะลุมบอลอุตลุดฝ่ายพลทหารวานรน้อยใหญ่เห็นว่าเป็นหนุมานบุกเข้ามาต่างก็พากันเกรงศักดาตกประมาเหมือนเห็นพระกาฬหน้าซีดตัวสั่นวิ่งหนีแตกทัพจนเหยียบกันบางส่วนก็หนีไปอาศัยพระลักษมณ์เป็นที่พึ่ง เมื่อพระลักษมณ์ได้เห็นชัดๆว่าใครเป็นผู้ไล่ตีทัพวานรจนถอยร่นแตกเข้ามาก็คิดฉงนในพระทัยหนุมานสิอาสาไปเอาดวงใจทศกัณฐ์แล้วเหตุใดจึงได้ไปเข้ากับฝ่ายพญายักษ์กลับกลายมาเป็นศัตรูเสียเองเช่นนี้ช่างหยาบช้าอาถรรพ์ทุจริตบังอาจยกพลออกมาเช่นนี้ไม่ได้เกรงพระรามเรานึกไม่ถึงเลยว่าหนุมานจะกระทำการถึงเพียงนี้ได้พระลักษมณ์ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นในพระทัยจึงมีบัญชาว่าพญาสุครีพพระยาพิเภกท่านทั้งสองจงไปตามกระบี่ทัพหน้าที่หนีเข้าป่าไปให้กลับมาสู้ศึก ทั้งสองเสนาจึงรีบสนองพระบัญชาซอกซอนไปในป่ารกชัดไล่สกัดทุกแห่งหนแต่ก็จับทหารวานรได้เพียงทีละตนจับได้ชั่วประเดี๋ยววานรก็หนีหลุดไปได้จับตนนั้นได้ตนนี้ก็หายเวลานี้ไม่มีใครคุมใครได้เสียแล้วทำให้กระบวนทัพวุ่นวายโกลาหลเป็นที่สุดส่วนทางด้านหนุมานนั้นปีกซ้ายก็แตกแล้วอ่ะปีกขวาก็แตกอีกโอ้ช้าๆลงหน่อยดีกว่าเราถ่วงเวลาเอาไว้ก่อนรอให้ใกล้แสงทินกรแล้วหนุมานก็ค่อยๆตีมาจนถึงหน้ารถทรงของพระลักษมณ์พระยุพราชหมาดๆแห่งนครลงกายักคิ้วให้แล้วจึงชี้หน้าร้องว่าดูราพระลักษมณ์พระอนุชาตัวเราผู้นำทัพออกมาทำสงครามอ้อว่าแต่ท่านยังรู้จักเราบ้างหรือหาไม่แต่ก่อนนั้นทั้งท่านและพระรามใช้ให้เราทำศึกครั้งใดก็ได้ดังพระบัญชาตัวเรานั้นอาบเหงื่อต่างน้ำมาหนักหนาอันบำเหน็จบำนาญหรือแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่เคยจะให้เราแต่ดูสิเรามาอยู่กับพญาทศพักยังไม่ทันได้สามราตรีไม่ทันแม้แต่จะยกทัพออกมาเราก็ได้มาพ้นที่จะประมาณได้แล้วท่านดูทั้งมงกุฎกุณฑลสร้อยสนสังวานพลอยประดับเสื้อผ้าเงินทองราชทรัพย์ เรานั้นได้ถึงปราสาทตรีมุขหลังใหญ่มีเหล่าอนงนารีคอยดูแลให้เป็นสุขสำราญใจ สุขสบายดังได้สมบัติเมืองฟ้าทีเดียว พระลักษมณ์ตอบไปด้วยความแค้นใจว่าเว้ยเว้ยคำแหงหนุมานนี่เจ้าคิดอะไรของเจ้าพระเชษฐากับเรานั้นมาอยู่ในป่าดงจะมีสิ่งใดมาปูนบำเหน็จให้เจ้ากันเล่าต้องให้เสร็จศึกสงครามได้คืนกลับไปครองราชสมบัติเสียก่อนพระองค์ก็จะให้ท่านได้ครองนครดังที่เคยสัญญาไว้ต่อกันหนุมานท่านนั้นเคยทำคุณมาโดยตลอดแต่เพลานี้กลับทำสิ่งที่ผิดเพื่อประโยชน์อันใดกระบี่สี รู้ตัวหรือไม่ที่ท่านว่ามาทั้งหมดนั้นดังคนทรลักษณ์ทำเป็นซื่อสัตย์มาแต่ต้นแต่ข้างปลายช่างทรลักษณ์นี่ท่านเห็นแก่สมบัติของขุนยักษ์จนไม่รักตัวกลัวเวรกรรมแล้วหรือ เสียแรงที่เป็นบุตรพระพายเป็นลูกผู้ชายประกอบด้วยยศถาทำเช่นนี้ดังไม่อายมนุษย์และเทวดา ผู้ใดจะนับหน้าว่าตัวดีหนุมานหนุมานตบมือแล้วตอบดังๆให้ทหารยักษ์ได้ยินกันทั่วหน้าว่าเว้ยดูก่อนพระลักษมณ์มีตำราที่ไหนที่เคยบอกว่าผู้ใดชี้นกบนปลายไม้หว่านข้าวลงที่นาแล้วจะมารอให้ลูกโคค่อยเติบใหญ่ไปในภายหน้ากว่าจะมีชัยแก่ขุนยักษ์พระพี่ยาท่านจึงจะให้รางวัลโอ้ยตัวเราทำศึกขับเคี่ยวมาแต่ผู้เดียวเกิดตายขึ้นมาตอนนี้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่าสิท่านที่ว่าจะได้ก็ไม่ได้ดังหมายเอาล่ะพระลักษมณ์ท่านเลิกพูดเถิดเราไม่ฟังคำท่านดอกนี่เห็นว่าใกล้จากอัสดงแล้วหนา หากแม้นว่าเป็นเวลากลางวันเราจะจับตัวทั้งหมดนี้ไปถวายเจ้ากรุงลงกามิเว้นแม้แต่ท่านพระลักษมณ์พูดจบบุตรพระพายก็ถอยกลับมาขึ้นรถศึกเลิกพ้นกลับเข้าพระนคร แล้วกองทัพยักษ์ก็โห่ร้องพร้อมกับพากันกลับไป เมื่อถึงพระราชวังกรุงลงกาหนุมานก็รีบขึ้นเฝ้าพญาทศกัณฐ์ที่ท้องพระโรงพญายักษ์นั้นถามอย่างอารมณ์ดีว่า
ดูก่อนลูกรักสงครามในวันนี้เจ้าได้ทีหรือเป็นประการใด
หนุมานตอบว่าพระบิดาครั้นข้าจะทูลไปตามจริงก็อาจดูเป็นการยกตัวเอาหน้าได้จะมีชัยหรือเสียทีเหล่าทหารหาญนั้นล้วนแจ้งแก่ใจด้วยกันทั้งนั้นพระองค์ทรงถามทหารที่ไปด้วยกันให้แจ้งพระทัยเถิดทศกัณฐ์จึงหันมาถามเหล่าเสนาว่า
อย่างไรกันเล่าพวกท่านลูกรักของเราออกไปรบกับข้าศึกองอาจปรีชาประการใดทั้งความคิดฤทธาหากเปรียบกับอินทรชิตแล้วพวกท่านเห็นว่าใครดีกว่ากัน
เหล่าเสนาต่างทูลว่า
ขอเดชะตามที่ได้เห็นมานั้นองค์หนุมานนั้นแกล้วกล้าออกต่อกรกับศัตรูแต่ผู้เดียวมิให้ต้องยากลำบากแก่พลทหารพระเจ้าข้า
จริงดังนั้นพระเจ้าข้าทหารวานรนับสมุทรนั้นแตกกระจายดังมรคินที่ได้กลิ่นพญาราชสีห์พระเจ้าข้า
ขุนกระบี่ไล่ตีไปจนถึงหน้ารถส่งของพระลักษมณ์เยาะเย้ยตัดพ้อหยาบช้าทุกสิ่งอันต่อพระลักษมณ์นี่ถ้าแม้ไม่จวนอัสดงเห็นจะจับพระลักษมณ์มาได้พระเจ้าข้าพระโอรสหนุมานทรงมีสติปัญญาว่องไว หากจะเปรียบกับองค์อินทรชิตนั้นเห็นผิดกันไกลหนักหนาพระเจ้าค่ะห่างไกลกันราวกับดินฟ้าเปรียบดังลูกปัดอันมีราคินกับแก้วจินดาพระเจ้าค่ะพระองค์ผู้ทรงพบไตรไม่ต้องแคลงพระทัยไปพระเจ้าค่ะ
พญาทศกัณฐ์ทรงลุกจากพระอาสน์มาสวมกอดหนุมาน
หนุมานเจ้าดวงชีวิตของบิดาเจ้าผู้ศักดาวราฤทธิ์สมควรที่จะได้เป็นปิ่นลงกาผ่านสมบัติในเสวตฉัตรปกครองบ้านเมืองให้เป็นสุข หนุมานเอ๋ยต่อไปพ่อจะยกนครทำขวัญให้แก่เจ้าส่วนตัวพ่อมนโทและสีดาก็จะพากันไปอยู่ป่า ลูกรักเจ้ากรำสงครามมาทั้งวันคงจะเหนื่อยแล้วจงไปอาบน้ำเสวยอาหารรสโอชาให้สำราญใจ ท่านมโหธร ท่านช่วยจัดการยกสมบัติของอินทรชิตให้แก่หนุมานเสียด้วยสุวรรณกันยุมาชายาของอินทรชิตนางขับนางรำประจำงานเราประทานให้หนุมานไปพร้อมกัน
เมื่อหนุมานย้ายมาอยู่ที่ปราสาทของอินทรชิต โอ้โห โอลานดังวิมานดุสิต แล้วหนุมานก็ขึ้นไปนั่งบนแท่นทองอันวิจิตร จากนั้นเสนามโหธรจึงได้มอบสมบัติทั้งหมดของอินทรชิตให้
พระยาหนุมานของนี้สมเด็จพระบิตุรงค์ทรงให้รางวัลแก่พระองค์ผู้ใจหาญให้แทนที่องค์พระยุพราชอินทรชิตขอท่านผู้มีฤทธิ์จงรับเอาไว้
หนุมานรับไว้ด้วยความยินดี จากนั้นนางสุวรรณกันยุมาก็นำเหล่านางกำนัลเข้ามาถวายรับใช้ หนุมานนั้นสำราญใจกับการขับร้องฟ้อนรำเป็นอันมาก แต่ใจนั้นรู้สึกประดิพัทธ์ในนางสุวรรณกันยุมา จึงได้ลุกจากบัลลังก์ลงมาหานาง ใช้มือลูบหลัง เชยคางพินิจดวงหน้าแล้วเอ่ยว่า น้องเอ๋ยน้องรัก บุญพี่เคยทำจึงนำให้ได้มาพบกับน้อง สมเด็จพระบิดาประทานเจ้าให้พี่แล้ว ขอน้องจงปราณี นางสุวรรณกันยุมาตอบว่า โปรดก่อนเพคะ ตัวหม่อมฉันนั้นเพิ่งจะสูญเสียองค์ภัสดาอินทรชิตไปได้ยังไม่ถึงกึ่งเดือน หม่อมฉันยังโศกเศร้าเสียใจ น้ำตายังไม่เหือดแห้งเลย จะมีใจรักผู้ใดได้อย่างไรเพคะ หนุมานปลอบว่า โธ่น้องพี่ เมื่อเกิดมาในโลกแล้ว ทุกผู้ทุกนามทั่วหน้าย่อมมีความโศกาอาลัยใช่แต่เจ้า จงดับความโศกเศร้าเสียเถิดหนาแก้วตา เชื่อพี่เถิด วันนี้เป็นวันดี ที่เราทั้งสองจะร่วมสโมสร น้องพี่อย่าถ่วงเวลาให้ช้านาน ตัวพี่เป็นคนราชการ หากมีสงครามก็ต้องรีบไป ว่าพลางมือไม้ก็เริ่มจะอยู่ไม่สุข นางสุวรรณกันยุมาจึงรีบตอบว่า โปรดปราณีเถิดเพคะ อย่าทำอะไรดังนี้ ตัวน้องก็อยู่เป็นข้าที่นี่ใช่ว่าจะพ้นไปได้ ได้โปรดอย่าทำวุ่นวายให้น้องต้องอับอายแก่นางพวกนี้เลยเพคะ ขอเชิญเสด็จไปเชยชมด้วยนางทรงโฉมเหล่านั้นเถิดเพคะ หนุมานออดอ้อนว่า โถก็พี่นี้รักเจ้า ไม่ได้ปรารถนานางกำนันเหล่านั้น เจ้าจงอย่าสลัดตัดอาลัยให้พี่นี้ต้องทนเวทนา ว่าพลางหนุมานก็อิงแอบแนบชิด และแล้วทั้งสองก็ได้อยู่ร่วมกันตามลำพังบนแท่นที่นอน เหตุการณ์ทางด้านสมรภูมิ หลังจากที่หนุมานยกทัพกลับไปนครลงกาแล้ว พระลักษมณ์ทรงเอ่ยกับพญาสุครีพด้วยความโมโหว่า ดูก่อนบุตรพระอาทิตย์ เรานี้ประหลาดใจนักว่าหนุมานนี้เป็นไฉนกลับไปเข้ากับฝ่ายทศกัณฐ์เสียได้ ช่างมิเกรงพระบาทาพระรามเอาเสียเลย ครั้นเราจะเลิกพล เกิดว่าหนุมานย้อนกลับมาก็จะตั้งรับมิทันจนเสียทีได้ เราจะตั้งมั่นไว้ที่เชิงเขานี้ ส่วนท่านแลนิลนนท์จงกลับไปรายงานแก่พระรามที่พลับพลา จงรายงานให้ครบทุกถ้อยคำที่ขุนกระบี่บังอาจทรยศประมาทพระเชษฐา สุครีพและนิลนนท์รับพระบัญชาแล้วรีบจากไป หลังจากที่พระรามได้ฟังสองนายทหารถวายรายงานแล้ว พระองค์ก็คำนึงว่าหนุมานนั้นมิไปเข้ากับฝ่ายยักษ์ดังพญาสุครีพเล่าดอก ชะรอยจะเป็นอุบายของบุตรพระพาย พระลักษมณ์ไม่รู้เรื่องราวจึงได้กริ้วโกรธ แล้วพระรามก็มีบัญชาว่าหนุมานคิดคดทรยศเช่นนี้ ท่านทั้งสองจงรีบกลับไปบอกพระลักษมณ์เถิดว่าให้คอยตั้งมั่นไว้ก่อน พรุ่งนี้เราจะยกพลออกไปด้วยตัวเราเอง ก่อนนอนในราตรีนั้น พระรามทรงคำนึงว่า สิ่งนี้เป็นแผนการของหนุมานในการลวงเอาดวงใจพญายักษ์ เจ้าลักษณ์นั้นยังไม่รู้ชั้นเชิงของขุนกระบี่ เกิดว่าหนุมานทำทีเป็นยกพลออกมาอีก เจ้าลักษณ์เห็นจากมิผ่อนผัน คงต้องรบพุ่งกันจนเรื่องบานปลายไปใหญ่ เรานั้นต้องออกไปดูด้วยตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น พระรามสั่งให้ชมพูพานจัดทัพไว้ให้พร้อม หลังจากทรงสงสนานแต่งองค์เรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็จับศรพรหมาสตร์แล้วเสด็จมาขึ้นรถเวชยันต์เคลื่อนพลออกไปยังที่รบ ทันทีที่พระลักษมณ์ได้พบกับพระรามก็ทูลฟ้องเรื่องหนุมานด้วยความโมโหไม่หาย พระรามฟังพระอนุชาไปก็ยิ้มไป แล้วจึงได้เอ่ยว่า เอาเถิดเจ้าลักษณ์พี่จักดูให้เห็นประจักษ์ตาประจักษ์ใจ ว่าหนุมานนั้นทำหักหาญดังเช่นเมื่อวานหรือไม่ อย่าห่วงเลยน้องพี่ หากหนุมานคิดคดทรยศ พี่ก็จักมิเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเอ่ยถึงพระราชวัง ก็จะมีสถานที่หนึ่งซึ่งสำคัญมากค่ะ จะต้องมีการเอ่ยถึงทุกครั้งนะคะ นั่นก็คือท้องพระโรง ท้องพระโรงก็คือห้องห้องหนึ่งในพระที่นั่ง หรือในวังของสมเด็จพระราชโอรส พระราชธิดา แล้วความสำคัญของเขาคืออะไร นับเป็นห้องอเนกประสงค์เลยค่ะ ที่พระเจ้าแผ่นดินตั้งแต่สมัยโบราณมานะคะ ใช้เป็นที่ออกว่าราชการให้ขุนนางเข้าเฝ้า เป็นที่ออกรับผู้มาเข้าเฝ้า และใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญ แล้วทำไมต้องมีคำว่าท้องด้วยอ่ะ ท้องก็หมายถึงห้องใหญ่ๆ สถานที่เก็บของที่เป็นลักษณะห้องใหญ่ๆก็เรียกท้องเช่นกันนะคะ เช่น ท้องเรือ ท้องสำเภา ก็คือที่เก็บของที่บรรทุกมาในเรือ ส่วนท้องพระคลัง ก็คือที่เก็บทรัพย์ทั้งของพระเจ้าแผ่นดิน และทรัพย์ของแผ่นดินนั่นเองค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ